ความคืบหน้ากรณีของตะวันกับแฟรงค์นะครับที่ถูกออกหมายจับนะครับกรณีขัดขวางขบวนเสด็จนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของทางเจ้าหน้าที่มีการอ่านหมายจับให้ฟัง แล้วก็ควบคุมตัวทั้งคู่
อืม ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยไปที่สน.ดินแดงก่อน แล้วก็มีการแยกตัวของตะวันเนี่ยไปที่สน.ฉลองกรุงนะครับมันมีบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่ตะวันเองก็มีการขัดขืน
ตะวัน ค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ก็ต้องเนี่ยอุ้มตัวตะวันเนี่ยขึ้นรถ แล้วก็นำตัวไปส่งที่สน.ฉลองกรุงนะครับ
อืม
ล่าสุดณวันนี้เนี่ยบอกว่าทางเจ้าหน้าที่นำตัวตะวันไปฝากขังที่ศาลอาญาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไปดูภาพบรรยากาศขณะที่ตำรวจนำตัวตะวันออกจากสน.ดินแดงเมื่อคืนนี้เพื่อไปควบคุมตัวที่สน.ฉลองกรุงนะครับ อย่างที่เห็นในภาพค่อนข้างทุลักทุเลนะต้องมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหญิง4คนอุ้มตัวของตะวันไปขึ้นรถผู้ต้องขังเพราะว่าตัวตะวันเองไม่ให้ความร่วมมือนะครับพยายามจะดิ้นแล้วก็ทิ้งตัวหลังจากที่ตำรวจได้สอบปากคำนานกว่า2ชั่วโมงแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหารวมถึงทำบันทึกการจับกุมก่อนที่รถจะเคลื่อนตัวออกไปโดยมีทนายความนั่งรถติดตามไปร่วมฟังการสอบปากคำซึ่งตะวันเนี่ยถูกคุมขังอยู่ที่สน.ฉลองกรุงตลอดทั้งคืนนะครับ ล่าสุดประมาณ 7:30 นของเช้าวันนี้ทางด้านของตำรวจสน.ฉลองกรุงนำตัวตะวันออกจากห้องควบคุมเพื่อนำตัวขึ้นรถไปส่งศาลอาญารัชดาโดยมีรถควบคุมผู้ต้องขังสน.ดินแดงมารับตัวซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันเหมือนกับอุ้มตัวตะวันออกมาขึ้นรถก่อนนำตัวไปส่งที่ศาลอาญาเพื่อขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา 12 วัน ส่วนแฟรงค์หรือว่านายณัชนนท์นะครับที่ถูกจับกุมในข้อหาเดียวกันกับตะวันเนี่ยเมื่อคืนนี้แฟรงค์ก็ถูกคุมตัวไว้ที่สน.ดินแดงแยกกับตะวันโดยเช้าวันนี้แฟรงค์ก็ถูกตำรวจคุมตัวมาฝากขังที่ศาลอาญาเช่นเดียวกันนะครับ